พ่อป่วยตั้งแต่ก่อนผมเรียนจบดังนั้นผมไม่มีจังหวะที่ทำงานแบบพ่อไม่ป่วยเลยคือแผนชีวิตเราก็พังหมดเลยเพราะว่าแม่บอกว่าแม่แม่ทำงานคนเดียวไม่ไหวนะ
อืม
ต้องกลับมามันก็ทำให้เราต้องมาอยู่ในสภาพสังคมที่เจอความกดดันทั้งเรื่องการปรับตัวเข้ากับพ่อแม่ในการทำงานเจอเรื่องความเจ็บป่วยของพ่อซึ่งพ่อเนี่ยป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเนี่ยมันเลยมีชีวิตอยู่บนความไม่มั่นคงอ่ะเพราะเราไม่รู้ว่าทุกวันที่ใช้อยู่เนี่ยพ่อจะพ่อจะเสียชีวิตวันไหนอ่ะคือเราแทบจะไม่กล้าแม้กระทั่งจะมีความสุขเพราะเรารู้สึกผิดว่าพ่อเรากำลังจะตายหลังจากพ่อเสียประมาณปีกว่าๆแม่เนี่ยก็คาดหวังกับพี่ชายคนโตว่าจะก้าวขึ้นมาเป็นหัวหน้าครอบครัวแทนพ่ออะไรแล้ววันหนึ่งเนี่ยพี่ชายก็เส้นเลือดในสมองตีบแม่ก็สูญเสียศูนย์ไปเลยส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ในวันนั้นทำตัวเป็นคือทำตัวเป็นซูเปอร์แมนแล้วกันพยายามจะดูแลทุกคนในครอบครัวมันทำได้หกเดือนอะ
อืม อืม
มันเป็น yes man ไม่ไหวแล้ววันนึงมันก็รู้สึกว่าไม่อยากมีชีวิตต่อไปแล้วถ้าพูดตรงๆนะตอนนั้นผมเป็นโรคซึมเศร้าเจ็บป่วยหลายๆอย่างมันต้องกลับมานั่งคุยกับตัวเองว่าเฮ้ยชีวิตเราอยู่ไปทำไมแล้วเรามองหาอะไรในชีวิตมันต้องยอมรับว่าชีวิตเราไม่ได้สมบูรณ์แบบอะเราไม่ได้มีสุขภาพที่สมบูรณ์แบบเราไม่ได้มีทุกอย่างที่สมบูรณ์แบบแต่เราจะโอบรับความไม่สมบูรณ์แบบของเราต่อไปยังไงแค่เราเข้าใจได้ว่าเราควบคุมโลกใบนี้ไม่ได้ผมว่าความทุกข์ของเราก็หายไปครึ่งนึงแล้วอะ
อืม อืม ครับ อืม ครับ อืม จะเออ เออใช่
ควบคุมอะไรไม่ได้หรอกเราก็ควบคุมได้แค่ตัวเราเองดังนั้นก็อย่าไปคาดหวังอะไรกับโลกใบนี้เยอะ
ใช่ ครับครับ
อืมมันก็ช่วยเราได้มากครับ
อืมถ้าหากว่าใครชอบรายการนี้ก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานครับ